องค์นี้คือรุ่นกรมหลวงชุมพรเป็นรุ่นที่ผมได้เช่าบ่อยมากๆมากๆถึงมากที่สุดนะฮะกรมหลวงชุมพรเนี่ย อันนี้นะครับดูหน้าตาท่านคมชัดเจน รุ่นนี้เล่นง่ายเล่นหลักหมื่นต้น นะครับหลักหมื่นต้นเล่นง่ายๆ 2-3 หมื่นนะครับถ้าเป็นเนื้อกระไหลทอง เป็นแสนยินดีรับเช่าผมได้มาหลายองค์แล้วจะเป็น10กว่าองค์แล้วมั้งนะครับ นี่หน้าตาท่านแกะบล็อกได้อย่างนี้เลย นะครับหน้าตาท่านเป็นอย่างนี้เลยแกะบล็อกได้คมชัดเจนกรมหลวงเนี่ยเล่นง่ายมากๆนะครับ นี่ กรมหลวงนี่เล่นง่ายมากๆนะครับ
เอาตังค์จากป้าเวลานั้นเราพักตังค์ตัวเองเลยแล้วไปอยู่ญี่ปุ่นเป็นไงภาษา
นะครับ คมนี่ครับเครื่องราช
ญี่ปุ่นนะภาษาอังกฤษได้อยู่แล้ว
พวกนี้เนี่ยกรมหลวงเนี่ยด้านหน้าเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูเดี๋ยวผมซูมตรงนี้ให้ดูนะ และมีจุดจ่ายตังค์หนึ่งให้ดูด้วย
นี่ให้พ่อใครมา
คมชัดเจนนะครับ นี่ เห็นไหมดูการแกะบล็อกแล้วตรงพื้นเนี่ยมีเสี้ยนหมดและตัวทองแดงธรรมดาเนี่ยนะครับจะต่อโค้ดตรงนี้ถ้าทองแดงกระไหลทองเนี่ยจะต่อโค้ดตรงนี้นะครับจะต่อโค้ดด้านข้างตรงนี้ถ้าทองแดงกระไหลทองทองแดงธรรมดาต่อด้านล่างนี้นะครับทองแดงกระไหลทองใครอยากเห็นก็ไปติดตามในช่องคังปากน้ำ KP ได้ผมลงไว้หลายคลิปแล้ว นะครับนี่กรมหลวงชุมพรเห็นไหม เขตอุดมศักดิ์เห็นไหมครับการแกะบล็อก คมชัดเจนมาก นี่เห็นไหม ต่อโค้ดตรงนี้นะครับชัดเจนมากพื้นเนี่ยเป็นเสี้ยนเลยแล้วลมเนี่ยเป็นทองแดงลมมัน ลมดำมันปูอย่างเงี้ยลมจะออกมันปูอย่างเงี้ยนะครับ นี่จะเป็นลุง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 ลมท่านสวยๆจะเป็นอย่างเงี้ยลุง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 อันนี้ถือว่าสวยมากๆ นี่ครับและด้านหลังสำคัญเหมือนกันนะด้านหลังขอบท่านส่วนใหญ่ชอบปิ้น ชอบปิ้น นะครับชอบปิ้น นะครับมีคำถามอะไรถามมาได้เลย
เอาเหรอ
ชอบปิ้น
ตอบดูแล้วไม่ได้
นะครับและอันนี้เป็นบล็อกผดถ้าจะมีบล็อกเรียบคือด้านหลังเนี่ยจะไม่มีเม็ดเกินตรงนี้ นี่จะไม่มีเม็ดเกินตรงนี้เลย
ที่เขาไปตายอยู่เมืองไทย
นะครับถ้าไม่มีเนื้อเกินอย่างนี้จะแพงกว่าสวยๆ30,000 กว่าบาทเลยถ้าไม่มีเนื้อเกิน
ขออนุญาต
นะครับ
ครับ
นี่แล้วก็การแกะบล็อกเนี่ยคมชัดเจนมาก เนี่ย ดูครับดูการแกะบล็อกเนี่ยอันนี้เป็นบล็อกผดนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แล้วดูผิวท่านจะเป็นลุ้งอย่างนี้และจุดหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นธรรมชาติที่เรานึกภาพกันง่ายๆเลยอันนี้เป็นบล็อกผดนะจุดหนึ่งเนี่ย ที่เรานึกภาพกันง่ายๆเลยคือการต่อโค้ดด้านหน้าเสร็จปุ๊บท่านจะสะดุ้งด้านหลัง เนื้อท่านจะสะดุ้งอย่างนี้ด้านหลังเห็นไหม เนื้อท่านจะนูนเห็นไหมจะนูนขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมจะนูนขึ้นมาเห็นไหมตอกด้านหน้าเห็นไหมครับเข้าใจนะเป็นแผ่นนะสมมติเป็นแผ่นโลหะตอกมีแรงกระแทกด้านหน้าก็จะสะดุ้งด้านหลัง เห็นไหมครับ มากน้อยอยู่ที่แรงตอกนะครับมากน้อยอยู่ที่แรงตอก ถ้าเป็นกระไหลทองตอกตรงนี้ใช่ไหมจะสะดุ้งด้านหลังตรงนี้และส่วนใหญ่ สะดุ้งเนี่ยกระไหลทองจะแตกออกมานะครับ ก็เป็นทำให้จุดสังเกตเรื่องเดิมได้เลย
ไม่ดี
สวัสดีครับพี่อภิชาตินะครับ ก็อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญและสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวตัด นะครับขอบตัวตัดเนี่ยสำคัญตรงคำว่าอุดมเนี่ยที่มี สองร่องตรงนี้เนี่ยนะครับที่มีสองแท่งตรงนี้เนี่ยก็สำคัญพวกนี้เนี่ยเป็นจุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับและตัวตัดท่านเนี่ยจะเป็นอย่างนี้และอีกจุดหนึ่งนะครับตรงขอบตัดตรงนี้นะครับนี่ จะมีร่องตรงข้างบนนี้นิดนึงนะครับเนี่ยจะมีร่องตรงนี้นี่นะดูดีๆนะครับหลายๆคนเนี่ยไม่รู้
เรื่องนี้เหรอ
เห็นไหม มีร่องตรงนี้
ซ้ำๆเหรอ
นี่ครับ นะครับ และจุดหนึ่งเนี่ยนะครับที่สำคัญมากๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้พลิกด้านล่างลงมาตรงนี้นะด้านข้างฝั่งนี้นะ พลิกมาเนี่ย ตรงนี้เลยนะโอ้กล้องไม่ค่อยชัด นะครับ คำว่าเนี่ย ตรงนี้รอเรือตรงนี้นะจะมีติ่งตรงนี้นิดหนึ่งติ่งหนึ่งเป็นตัวตัดนะครับตามจริงก็ดูโดยธรรมชาติไปแต่ว่าก็มา บางจุดให้ดูเฉยๆว่าเป็นยังไงเห็นไหมมีติ่งติ่งหนึ่งเห็นไหมครับตัวตัดตรงนี้นะครับจะมีติ่งติ่งหนึ่งอยู่ นี่พวกนี้เป็นธรรมชาติเลย นะครับ นี่กรมหลวง นะครับ นี่ครับแล้วดูตัวตัดพวกนี้เป็นธรรมชาติแบบนี้เลย นะครับ เห็นไหมชัดเจน พวกนี้นี่เป็นพระรุ่นนี้ได้บ่อยนะครับเนื้อทองแดงสวยๆ20,000 กว่าบาท30,000 กว่าบาทนะครับแล้วแต่บล็อกเรียบ30,000 กว่าบาทได้นะครับถ้าบล็อกผดพวกนี้ก็20,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกระไหลทองสวยๆแสนขึ้นนะครับสตาร์ทให้เลยนะครับกระไหลทองนะครับก็ยินดีรับเช่านะกรมหลวงเนี่ยนะครับชอบมาก